โฟกัส จีระกุลลั่นชัด คนนี้มีเจ้าของ วอนแฟนคลับ หากแฟน DM หาใคร โปรดแจ้งด้วย ก็ต้องบอกเลยว่าถึงประเด็นเรื่องของการ DM หาคนนั้นคนนี้ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนออกมาพูดถึงเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกันกับนักแสดงสาวสุดน่ารัก โฟกัส จีระกุล ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันโดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับแฟนหนุ่มสุดที่รัก ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า คนนี้มีเจ้าของค่ะ ถ้าคนนี้ทัก DM ทำนองเชิงชู้สาวกับใคร แจ้งได้เลยนะคะ หลังจากโพสต์ดังกล่าว ก็มีแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นหวั่นไหว